สวัสดีค่ะ กิฟ Open Road ค่ะ วันนี้นะคะน้องกิฟก็มีรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งมานำเสนอบอกเลยว่ารุ่นนี้แน่นเหนียวหนึบอย่างแน่นอนทุกชีวิตปลอดภัยใน Volvo ค่ะ คันที่จะนำเสนอวันนี้นั่นก็คือ Volvo เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ ปี สองพันสิบสอง มือเดียวออกห้างป้ายแดง มาพร้อมกับระบบขับเคลื่อน All Wheel Drive นั่นเองค่ะ และรถคันนี้โครงสร้างคือสวยงาม สีเดิมทั้งคัน คันนี้พิสูจน์ได้เลยนะคะ เริ่มกันที่ด้านหน้าค่ะ ใต้ฝากระโปรงของเขานะคะ ก็อัดแน่นด้วยเครื่องยนต์ดีเซล สองจุดสี่ ลิตรนะคะ อัตราบริโภคน้ำมันเวลาวิ่งไกลๆนอกเมือง สิบสามถึงสิบห้า กิโลลิตรเลย บอกเลยว่าประหยัดสุดๆค่ะ โคมไฟหน้าใสแจ๋วแบบนี้กระจังหน้าก็ครอบด้วยโครเมียมสีเงิน เพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นค่ะ มาต่อกันที่ด้านข้างเลยนะคะ ด้วยความที่เขาเป็น เอส ยู วี ก็จะมีความยาวความสูงแบบนี้เป็นรถยนต์ เจ็ด ที่นั่ง ที่นั่งได้จริง และก็นั่งได้สบายทุกตำแหน่งค่ะ ในส่วนของล้อของเขานะคะ เป็นล้ออลลอยขนาด สิบแปด นิ้ว หน้าเงาสีเทาเดิมๆ มาพร้อมกับโลโก้ เอ็กซ์ ซี ชื่อรุ่นของเขานั่นเองค่ะ กระจกมองข้างเป็นแบบพับไฟฟ้ามาพร้อมกับไฟเลี้ยวที่อยู่ในตัวแบบนี้ค่ะ สำหรับคันนี้นะคะ คนไหนที่ชอบออกทริปออกทัวร์ถือว่าตอบโจทย์มากๆ มาพร้อมกับนี้เลยค่ะราวแหลกที่ใช้สำหรับยึดเกาะสัมภาระที่มีมากยิ่งขึ้น และคันนี้นะคะ รองรับน้ำหนักได้ดีทีเดียว และถ้าบ้านใดมีเด็กนะคะ หรือผู้สูงอายุทางขึ้นของเรายังออกแบบมาเพิ่มเติมในส่วนของบันไดทางขึ้นให้ด้วยค่ะ แข็งแรงสุดๆกันเลยนะคะ ในส่วนของฝาท้ายของเขาบอกเลยนะถือเป็น signature เลยก็ได้ การเปิดของเขาเท่ไม่ซ้ำแบบใครค่ะ นี่คือในส่วนของด้านบนแบบนี้เลยนะคะ เป็นโช้คอัตโนมัตินั่นเอง ในส่วนด้านล่างถ้าเราต้องการเปิดนะคะ ยกขึ้นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ดึงลากลงมาแบบนี้ได้เลย เห็นไหมคะว่าพื้นที่ใช้สอยของเขาก็จะมีความกว้างมากยิ่งขึ้น และภายในของเขาก็มาพร้อมกับโทนสีดำนะคะ สวยงามแบบนี้เลยเบาะแถวที่สามสามารถพับราบลงไปแบบนี้ได้ค่ะ เพื่อจะได้วางสิ่งของหรือสัมภาระเพิ่มเติมภายในคือกว้างมากๆสำหรับ เอส ยู วี คันนี้ค่ะ ต่อกันที่ภายในของ Volvo เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ คันนี้นะคะ วันนี้ก็มีน้องมายูมาด้วยค่ะ ชอบไหมคะน้องมายูสำหรับรถคันนี้
ชอบค่ะ
<laughs> วันนี้พาเด็กมาด้วยค่ะ บอกเลยนะคะว่าภายในของเขาคือกว้างมากๆ นั่งสบายสุดๆ แล้วก็ระบบไฟฟ้าของเขานะคะ ใช้ดีทุกจุดเลย ทัศนวิสัยในการมองเห็นก็คือดีรอบด้านแบบนี้เลยนะคะ ยิ่งภายในของเขานะคะ ก็มาพร้อมกับ two-tone สีส้มสลับกับสีดำแบบนี้ มีทั้งความสปอร์ต ความหรูหรากลมกลืนกันไปแบบนี้เลย แล้วก็เป็นเบาะหนังแท้ที่นั่งได้สบาย มาพร้อมกับปีกกระชับเบาๆ เบาะคู่หน้ามาพร้อมกับ memory ได้ด้วยนะคะ มาต่อกันที่ตำแหน่งของคนขับเลยนะคะ นี่เลยค่ะ ของเขาก็มาพร้อมกับพวงมาลัย multifunction นะคะ เป็นลายไม้สวยๆแบบนี้ เวลาเดินทางไกลๆคันนี้บอกเลยว่านั่งนุ่มสบายหนึบสุดๆนั่นเองค่ะ ในส่วนของคอนโซลตรงกลางของเขานะคะ ก็จะมีความเรียบเนียนสวยงามแบบนี้ ไม่มีแตกหักแต่อย่างใดหรือซีดจางนะคะ และน้องมายูชอบตรงไหนของรถคันนี้คะ อ๋อ ชอบตรงนี้ ตรงนี้มีอะไรนะ
เอาไว้ดูการ์ตูนค่ะ
อ๋อ เอาไว้ดูการ์ตูนค่ะ ใช่แล้วค่ะ เป็นจอทัชสกรีนที่เจ้าของเดิมนะคะ ติดตั้งมาให้ใหม่ ไม่ว่าจะเป็น Google Maps YouTube Apple CarPlay Android Auto ก็สามารถเชื่อมต่อกันได้สบายๆเลยนะคะ ถัดกันลงมาของเขาก็มาพร้อมกับหัวเกียร์ลายไม้สวยๆแบบนี้ แอร์ก็จะเป็น Air Dual Zone แยกฝั่งซ้ายขวาแบบนี้เลยนะคะ ในเรื่องของความปลอดภัยก็จัดมาให้เต็มค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของระบบ Blind Spot นะคะ Blind Spot นี่จะเป็นการแจ้งเตือนนะคะ เวลารถอยู่ในจุดบอด เวลามีมอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์อะไรเข้ามาใกล้ๆเรานะคะ ก็จะมีการแจ้งเตือนให้เราได้ทราบนั่นเองค่ะ
ข้างหลังก็นั่งสบายค่ะ
เห็นไหมล่ะคะว่าเด็กไม่พูดโกหกอย่างแน่นอนค่ะ ในเรื่องของทัศนวิสัยการมองเห็นก็คือดีรอบด้าน สามร้อยหกสิบ องศาแบบนี้เลยนะคะ เห็นห้องโดยสารกว้างๆใหญ่ๆแบบนี้บอกเลยว่าทุกตำแหน่งที่นั่งของเขามีแอร์มาให้ค่ะ เย็นทั่วทั้งคันอย่างแน่นอน Volvo เอ็กซ์ ซี เก้าสิบ คันนี้มาในราคาเพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ บอกเลยนะคะว่าทุกชีวิตปลอดภัยใน Volvo ค่ะ อย่าลืมเข้ามาชมกันจริงๆและทดลองขับกับเราได้ทุกวันตั้งแต่ แปดโมงครึ่งถึง ห้าโมงครึ่งสำหรับวันนี้กิฟกับ Volvo ต้องลาไปก่อน บ๊ายบายค่ะ